ลูกเณรได้ ลูกเณรก็ประพฤติตนปฏิบัติตน ประพฤติดีนะ หนึ่งให้มีสามดี หนึ่งประพฤติดี กิริยามารยาทเรียบร้อย สองรู้ดี รู้วิชาการวิชาชีพ วิชาชีวิต สามสามารถดี สามารถนำมาไปประพฤติปฏิบัติ ให้ได้สามดีเด้อ หนึ่งประพฤติดี สองรู้ดี สามสามารถดี ประพฤติดี รู้ดี สามารถดี และเป็นยอดเลยนะวันนี้ ถ้าเป็นสามเณรก็ยอดสามเณร ถ้าเป็นพระก็ยอดพระ กิริยามารยาทเรียบร้อยแล้วประพฤติดี อ่อนน้อมถ่อมตน จงอ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก อย่าเห่อสักทะนงตัวจะมัวหมอง เพราะถ่อมลงสูงระหงเป็นพงทอง แต่จองหองไฟสูงถูกจุงลงหมดว่า เณรต้องอ่อนน้อมถ่อมตน อ่อนกายก้มลง หมอบหมอบเข่าหัวเท่างาย่างโบราณมา ย่างย่องย่องหัวทุยขีดินแกน หมอบหมอบเข่าหัวเท่างาย่าง เด้อเนเนเด้อ หมอบหมอบเข่า ก้มไป คานไป อ่อนน้อมถ่อมตน คนรัก อยากให้คนรักคนเมตตาสงสาร จงอ่อนน้อมถ่อมตน จงอ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก อย่าเห่อสักทะนงตัวจะมัวหมอง เพราะถ่อมลงสูงละหงเป็นผงทอง แต่จองห้องไฟสูงถูกจูงลง ขอขอบคุณขออนุโมทนาท่านพระครู จารุปริยติการพร้อมทั้งคณะ ลูกเณร มาถวายสักการะ ถวายสักการะ คือการ ถวายความเคารพ ด้วยพานดอกไม้ ศึกษาดี หนึ่งให้มีการศึกษา ประพฤติดีและศึกษาดี วัดหนองขุ่นมีการสอน สอนวิชาความรู้ ทั้งคดีโลกและคดีธรรม